ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอเสนอในหัวข้อ เจ็ดต้นไม้ให้หวย ปลูกแล้วรวย พร้อมวิธีขอเลขเด็ดแม่นๆ ต้นไม้ให้หวย หนึ่งในแหล่งนำโชคของคอหวย คอเสี่ยงทายทั้งหลาย หากถามว่าทำไมต้นไม้จึงกลายเป็นหนึ่งในแหล่งขอหวยชั้นเยี่ยม นั่นก็เพราะว่าสำหรับชาวหวยแล้ว ต้นไม้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผีสางเทวดาคอยคุ้มครองปกป้องอยู่ โดยเฉพาะกับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ อย่างต้นโพที่ได้ชื่อว่า เป็นต้นไม้แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธศาสนา พราหมณ์และฮินดู ส่วนใครที่อยากจะปลูกต้นไม้ เอาไว้ขอเลขเป็นการส่วนตัวแล้วก็ วันนี้ผมได้รวบรวมต้นไม้ทั้งเจ็ดชนิด นี่เลยครับ รับรองว่าแม่น ไม่แพ้ต้นโพต้นไทรอย่างแน่นอน ก่อนที่จะรับฟังก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่านี่คือความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เจ็ดต้นไม้ขอหวย ปลูกแล้วรวย ขอแนะนำต้นแรก คือต้นวาสนา ต้นวาสนาถือเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่คนไทยโบราณมีความเชื่อกันว่า ใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้านแล้ว จะมีโชคลาภ วาสนาดี มีความสุขกันทั้งครอบครัว สมหวังในชีวิต ปลูกไว้เพื่อเป็นต้นไม้อธิษฐานประจำบ้าน เนื่องจากต้นวาสนาเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย ยิ่งใครที่ดูแลต้นวาสนาเป็นอย่างดี จนออกดอก ก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่ปลูก แนะนำว่าควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และควรปลูกในวันอังคาร เพราะโบราณเชื่อว่า การปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทางใบ ให้ปลูกในวันอังคาร จะเป็นมงคลยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ปลูกที่เป็นผู้หญิง สอง ต้นโปยเซียน ต้นโปยเซียน นับว่าเป็นต้นไม้ยอดนิยม ที่มีคนปลูกอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เสริมความมงคล หรือจะเป็นต้นไม้ตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงาม ต้นโปยเซียนก็ถือว่าเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย เช่นเดียวกับต้นวาสนา ถ้าผู้ใดปลูกต้นโปยเซียน แล้วออกดอกแปดดอกขึ้นไป ผู้นั้นก็จะมีโชคลาภ อาจจะถูกหวยร่ำรวยเงินทอง หรือได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น เชื่อกันว่าต้นโป๊ยเซียน สามารถปกป้องคุ้มครอง ผู้เป็นเจ้าของให้มีแต่ความสุขได้ เพราะต้นโป๊ยเซียน เป็นตัวแทนของเทพเจ้าแปดองค์ ได้แก่ เซียนพิการ เซียนหอสมุด เซียนอาจารย์ เซียนค้างคาวเผือก เซียนวณิพก เซียนสาวสวย เซียนกวี และเซียนถ้ำ แนะนำว่าควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และควรปลูกในวันพุธ เพราะคนโบราณเชื่อว่า การปลูกต้นไม้เพื่อความสวยงาม ควรจะปลูกในวันพุธ ต้นไม้จึงจะสมบูรณ์ ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน ผู้ปลูกควรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้าน มีอายุมากหน่อย และต้องเป็นคนที่น่ายกย่อง สาม ต้นกวักมรกต สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ใช้ชีวิตแบบคนเมือง ก็ต้องต้นกวักมรกตนี่แหละ เหมาะมากครับ เพราะไม่ต้องการแสงแดดมาก หรือต้องการน้ำเท่าไหร่ ดินก็ใช้ดินโปร่งธรรมดา ไม่แฉะน้ำ จะปลูกไว้ในบ้าน นอกบ้าน หรือในห้องน้ำก็ได้ จัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคล มีความเชื่อว่า ถ้าปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเรื่องโชคลาภ กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน และยังช่วยดูดสารพิษภายในบ้านได้ดีอีกด้วย แนะนำว่า ต้นกวักมรกต เป็นไม้มงคลที่มีผู้นิยมเลี้ยงเป็นจำนวนมาก เพราะดูแลง่าย เชื่อกันว่า ถ้าหากต้นกวักมรกตออกดอกจะมีโชค ซึ่งหลายคนมักจะเอาดอก ที่มีลักษณะคดงอไปตีเป็นเลขเด็ด บางคนที่ปลูกไว้ ก็ถูกหวยติดกันหลายงวด จนต้องซื้อผ้าสามสีมาผูกไว้ สี่ ต้นเศรษฐีวินสัน ต้นเศรษฐีวินสันนี้ นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับ และยังเป็นหนึ่งในต้นไม้ ที่มีความเชื่อเรื่องทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับโชคลาภ และความอาถรรพ์ เพราะต้นไม้ชนิดนี้ในบางที่ ไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีวิญญาณสิงสู่ได้ง่าย เหมือนกับต้นตะเคียน ที่มีนางตะเคียนสิงอยู่ และในทางประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา จะเรียกต้นเศรษฐีวินสัน ว่าเมดอยี ที่แปลว่า แม่มด หรือผีดิบ แต่หากเลี้ยงให้ดี ก็สามารถเรียกโชคเรียกทรัพย์ได้ มีความเป็นสิริมงคล เพิ่มพลังฮวงจุยให้กับบ้านได้เป็นอย่างดี แนะนำว่าต้นเศรษฐีวินสัน เหมาะกับการขอโชคลาภมากที่สุด ในช่วงที่ออกดอก โดยจะออกดอกเพียงปีละครั้ง ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนวิธีขอเลขจากต้นเศรษฐีวินสันนั้น จะค่อนข้างพิเศษกว่าต้นอื่นเล็กน้อย โดยสามารถขอได้ตามวิธีการดังนี้ หนึ่ง เมื่อต้นเศรษฐีวินสันโตเต็มที่ มีใบทั้งหมดเก้าใบ ให้สำรวจว่าออกดอกหรือยัง โดยปกติต้นเศรษฐีวินสันจะมีดอกประมาณ หนึ่งถึงสาม ดอก ถ้ามีครบตามนี้ แสดงว่าจะมีโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคได้ สอง ก่อนวันหวยออกประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ในเวลาโพล้เพล้ ให้จุดธูปเก้าดอก ไหว้นางไม้ที่สิงอยู่ในต้นไม้ ขอให้ท่านมาเข้าฝันบอกเลขเด็ด สาม หากไม่ได้ฝันถึงอะไรเลย ที่สามารถนำมาตีเป็นเลขเด็ดได้ ก็ให้ไปที่ต้นเศรษฐีวินสัน ดูใบที่อ่อนที่สุดของต้น ใช้สมาธิเพ่งจิตดูตามลายใบไม้ และนำมาตีเป็นเลข สามารถตีได้หลายวิธีไม่จำกัด ถ้าเกิดถูกรางวัลแล้วก็ จะลืมนำของหวาน น้ำ ผ้าสามสีมาผูก ถวายให้แก่นางไม้ที่สิงอยู่ในต้นเศรษฐีวินสัน เป็นการขอบคุณที่ท่านให้โชคลาภ และต้องภายในปีหน้า ท่านอาจจะเห็นใจให้อีกงวดก็ได้ ห้า ต้นว่านรวยไม่เลิก ต้นว่านรวยไม่เลิก จัดเป็นว่านมงคล ช่วยเสริมดวงโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง รวมถึงการเสริมดวง ในเรื่องของหน้าที่การงาน และการค้าขายให้มั่งคั่ง นิยมปลูกไว้ในกระถาง เป็นไม้ประดับทั้งในบ้านและนอกบ้าน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจ มีถิ่นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ แนะนำว่าควรปลูกในทางทิศตะวันออกของบ้าน หรือถ้าหากวางไว้ในกระถางที่โต๊ะทำงาน ก็ให้วางไว้ทางทิศตะวันออก เพื่อช่วยดึงดูดเรื่องเงินทอง โชคลาภ และควรปลูกในวันพุธ นอกจากเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเหมาะสำหรับฟอกอากาศ และกำจัดมลพิษในบ้านเรือน หก ต้นพญานาคราช ต้นพญานาคราช ลำต้นในช่วงแรกมีขนาดเล็ก แล้วชี้ตรงขึ้นฟ้า บริเวณลำต้นจะมีหนามอ่อนๆ คล้ายหนามของต้นกระบองเพชร บางคนเชื่อว่า ถ้าบ้านไหนปลูกต้นพญานาคราชในบ้าน จะทำให้งูไม่กล้าเข้าบ้าน และนอกจากนี้ ยังใช้ต้นของมันเป็นยาแก้พิษ ที่เกิดจากสัตว์มีพิษกัด ไม่ว่าจะเป็นงู ตะขาบ หรือแมงป่อง โดยนำเอาลำต้นไปตำ แล้วผสมเหล้า จากนั้นก็นำไปพอกบริเวณปากแผล จะช่วยบรรเทาอาการปวด แต่ถ้าหากเป็นงูที่มีพิษ แนะนำนะครับให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลในทันที แนะนำว่า ในด้านความเป็นสิริมงคล คนไทยเชื่อว่า ถ้าปลูกไว้ในบ้าน แล้วต้นมีขนาดใหญ่เติบโตดี จะยิ่งช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน และเสริมให้เจ้าของเป็นคนมีบุญบารมี คาถาขอทรัพย์ต้นพญานาคราช กล่าวได้ดังนี้ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา ชื่อของว่านพระยานาคราชที่ตั้งไว้ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา ชื่อของต้นว่านพญานาคราชที่ตั้งไว้ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา ชื่อของต้นว่านพญานาคราชที่ตั้งไว้ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ คันธปริตัง และเจ็ดต้นกล้วยตานี ต้นกล้วยตานี เป็นต้นตระกูลของกล้วย ที่รับประทานได้ในปัจจุบัน มีลำต้นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร เครือหนึ่งจะมีประมาณ แปด หวี หวีหนึ่งก็จะมี สิบถึงสิบสี่ ผล ผลป้อมขนาดใหญ่ มีเหลี่ยมชัดเจน ปลายทู่ ก้านผลยาว ผลอ่อนก็จะมีสีเขียวอ่อนและเขียวเข้ม ผลสุกจะมีสีเหลือง เนื้อมีรสหวาน เมล็ดมีจำนวนมาก สีดำ ผนังหนาแข็ง กล้วยตานียังมีชื่อพื้นเมืองอื่นอีก เช่นกล้วยป่า กล้วยพองลา กล้วยตานีใน กล้วยชะนีใน กล้วยเมล็ด และกล้วยงู เชื่อกันว่าต้นกล้วยตานีจะมีกุมารทองตานี อยู่ที่ปลีกล้วย หากผู้ใดนำไปเลี้ยงให้ดี จะทำคุณให้แก่ผู้นั้น มีความโชคลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ เช่นเดียวกับกุมารทองในเรื่องขุนแผนขุนช้าง ท่านผู้ฟังครับ มีหลายคนที่เชื่อว่า ต้นไม้ นับว่าเป็นอีกแหล่งที่คนคอหวยชอบให้ความสนใจ ที่จะเข้าไปหาเลขเด็ด และจากประสบการณ์จากหลายๆท่าน ที่มีการบอกต่อถึงความอัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นแล้วนับไม่ถ้วน หากแต่จะบอกว่าไม่เชื่อ ก็คงไม่กล้าที่จะลบหลู่ งั้นก็ดูและฟังโดยใช้วิจารณญาณกันนะครับ หากเชื่อและศรัทธาก็ลองทำดู คุณอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีในงวดนี้ก็เป็นไปได้ วิธีขอหวยกับต้นไม้ หนึ่ง เลือกต้นไม้มาต้นหนึ่ง จะต้นเป็นหรือตายก็ได้ ที่เป็นต้นไม้มงคล หรือต้นไม้ที่มีประวัติ อย่างเช่น ต้นโพ ต้นตะเคียน หรือต้นไม้ที่คนเคยผูกคอตาย เป็นต้น สอง นำแป้งไปทารอบต้นไม้ สามารถเปลี่ยนต้นไม้ไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอต้นที่ถูกใจ จากนั้นก็ใช้นิ้วมือลูบไปเรื่อยๆ แล้วมองหาตัวเลขจากแป้งที่ทาลงไป สาม รอยตัวเลขอาจจะชัดหรือไม่ชัดก็ได้ ขึ้นอยู่กับสมาธิของผู้ขูด เมื่อมีสมาธิแล้ว จะมีอารมณ์เหมือนกับว่ากำลังเคลิ้มหรือเผลอวูบไป ช่วงนั้นก็จะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาในหัว เมื่อเจอแล้วก็ให้ไปซื้อตัวเลขที่เห็นเลย สี่ แนะนำให้ขอเลขในตอนกลางคืน จะแม่นยำมาก ควรนำไฟฉายไปส่องดูเลขด้วย หากใช้เทียนก็จะยิ่งเพิ่มความขลังมากยิ่งขึ้น ห้า ขอห้ามก่อนไปขอหวยกับต้นไม้ คือไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นกาแฟ ชา น้ำอัดลม และเครื่องดื่มชูกำลัง เนื่องจากจะทำให้ตาแข็ง หรือตื่นเกินไป จนมองไม่เห็นตัวเลข หก เมื่อได้ตัวเลขมาแล้ว อาจจะเข้าตรงๆ หรือต้องบวกลบหน้าหลังกันบ้าง แล้วแต่ดวงของผู้เสี่ยงโชค ส่วนวิธีบูชาต้นไม้เพื่อขอหวย สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ควรทำการบูชาในวันที่ไม่ใช่วันพระ เพราะถ้าทำการบูชาในวันพระ เทวดานางฟ้า อาจจะไปที่สมาคมฟังธรรม กลางวันหรือกลางคืนก็ได้ สอง เตรียมของบูชา เน้นเป็นอาหารหวาน ผลไม้ ของหอม และดอกไม้ เพราะเทวดาชอบของหอมอยู่แล้ว เน้นวัสดุภาชนะที่มาจากธรรมชาติ อย่างเช่นใบตอง หากใช้ขวด แก้ว หรือพลาสติก ควรนำกลับไปด้วย สาม นำเครื่องบูชาไปวางไว้หน้าต้นไม้ ทางฝั่งด้านทิศตะวันออก วางขันห้าและจุดธูปเก้าดอก สี่ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำบูชาดังนี้ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะ จะพะกะสะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สัมปติฉามิ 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 ตั้งสมาธิ สำรวมจิตให้มั่น แผ่เมตตา และพูดตามบทดังกล่าวตามนี้ บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้า ชื่อของเรา ได้สะสมบุญมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน ขณะนี้ บุญทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนี้ ให้แด่ท่านทั้งหลายทั่วโลกธาตุ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่ประมาณ ให้ท่านท้าวยมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ และท่านที่เป็นคู่เวร คู่กรรม ที่ติดตามมาก็ดี ตลอดจนเทพเจ้าเหล่าเทวดา ที่ปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าก็ดี ปกปักรักษาในราศีของข้าพเจ้าก็ดี ปกปักรักษาที่อาศัยบ้านเรือนของข้าพเจ้าก็ดี ที่วัดวาอารามก็ดี มีพระสยามเทวาธิราชเจ้าก็ดี ท่านปู่พระอินทร์ ท่านแม่ย่า ท่านพ่อ ท่านแม่ศรี ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ มีท่านท้าวทัตตรส ท่านท้าววิรุฬหก ท่านท้าววิรูปักษ์ ท่านท้าวเวสสุวรรณ จงช่วยสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด อันหนึ่ง เทวดาองค์ใด ที่สิงสถิตอยู่ในวิมานต้นไม้นี้ ถึงแม้ได้เคยเป็นญาติกันมาก่อน หรือได้เคยเป็นสหายกันมาก่อน ในอดีตชาติ ขอท่านได้โปรดระลึกได้ และทำการอนุเคราะห์ สงเคราะห์ข้าพเจ้า ด้วยลาภยศที่จะพึงมีได้ ที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าได้ ลาภอันใดที่ควรถึงแก่ข้าพเจ้า ขอเทวดาโปรดน้อมนำมา โปรดเลี่ยงลาภนั้นมา ตามบุญกุศลที่ข้าพเจ้าจะได้รับเทิน หลังจากนั้นให้พรมต้นไม้ด้วยน้ำหอมกลิ่นธรรมชาติ อย่างน้ำอบไทย ถ้ามีดอกไม้เช่นดอกดาวเรือง ก็ให้โรยบริเวณโคนต้นไม้ แล้วเดินกลับบ้าน ถ้าเทวดาเคยเป็นญาติ เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือถ้าเราโชคดี เทวดาก็จะเข้ามาบอกในความฝัน หรือดลบันดาลสิ่งที่ปรารถนาให้เร็วไว ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ